หมอเก่ง Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่น้ำตกสายธารนะคะ บ้านคลองน้ำใสค่ะ มีน้ำตกสายธารด้วยนะคะอุ้ยน้ำใสมาก น้ำใสไหลเย็นมากเลยนะคะ โอ้โห
ผมนายบุญพิภพเงินคนเป็นเจ้าหน้าที่ป่าชุมชนบ้านคลองน้ำใส
ค่ะ
ตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
และนี่ก็เป็นน้ำตกอะไรนะคะพี่
น้ำตกสายธารครับ
อ๋อมีมานานหรือยังคะ
มีนานแล้วครับมีมานานแล้ว
โอ้ก็คือนักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้
มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ครับ
แล้วจะมีความปลอดภัยล่ะคะมีเจ้าหน้าที่มีอะไรดูแลไหมคะ
มีครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ครับความปลอดภัยมี
คือมา อ๋อมาได้ตลอด
มาได้ตลอดครับ
เหรอคะ
ของเรามันดีอย่างเดียวคือ
อ๋อ ค่ะ
หน้าแล้งไม่มีน้ำ
ค่ะค่ะอ๋อก็คือมีน้ำตกน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาค่ะมาเจอนักท่องเที่ยววันนี้นะคะ
ครับผม
ท่องเที่ยวต่าง
อันนี้
ค่ะ
ประชาติ
คนญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยคนญี่ปุ่น
ว้าวมีนักท่องเที่ยวด้วยนะคะวันนี้เป็นวันหยุดวันแม่แห่งชาตินะคะ
นี่ครับผม
มีนักท่องเที่ยวด้วย
คาราบานิฮงจินเดส
<laughs> ค่ะ
ต้นนาบอง
อาจาร ย์แมวใช่ไหมคะอาจารย์แมวก็มาอาจารย์แมวคะไม่ทราบว่าน้ำตก
ครับ มาเที่ยวครับมาเที่ยว
อ๋ออาจารย์รู้ไหมน้ำตกที่มาจากภูเขาอะไรคะน้ำที่มันตกลงมาเนี่ยค่ะ
ภูหยังนอกบ้าน
ภูอย่างคะ
ภูพระบาทแก่นจันทร์
เทิงๆนั่นเป็นหยังภูพระบาทแก่นจันทร์
อ๋อเป็นภูพระบาทแก่นจันทร์นะคะ
ภูพระบาทแก่นจันทร์
แถวบ้านเรียกภูแก่นล่อน
อ๋อ
แมนบ่พี่รุ่น ภูพระบาทแก่นจันทร์แถวบ้านเรียกภูแก่นล่อน
อ๋อภูแกนล่อนนะคะ
ภูแก่นล่อนครับภูแก่นล่อน
นี่เจ๊
ไม่น่าเชื่อ ธรรมชาติงดงามเสมอนะคะมีเห็ดระโงกด้วยนี่คือเห็ดระโงกจากธรรมชาติจริงๆนะคะปลอดสารพิษนะคะ เก็บกินได้นี่เป็นเห็ดที่กินได้นะคะเห็ดระโงกที่น้ำตกสายธารนะพี่รุนคะรบกวนขอทราบเส้นทางหน่อยค่ะถ้าเกิดเรามาจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะ
มานิคมคำสร้อยมาประมาณ5 โลมาถึงหมู่บ้านชัยมงคลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้กลับรถมาตรงมาเส้นทางกังหันลม
อ่าฮะ
เข้าจากเส้นทางมากังหันลมประมาณ1 กิโลบ้านของน้ำใส
ถึงบ้านของน้ำใส
ครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ500 เมตร
500 เมตรแค่นั้นเอง
ครับผมก็จะถึงน้ำตกสายธารเลยครับ
ถ้าเกิดมาไม่ถูกแล้วพี่มีเบอร์โทรพี่ไหมคะ
มีครับ080ครับ
080ค่ะ
977
ค่ะ
3739ครับ
พี่รุนนะคะ
ครับผม
โทรมาได้เลยนะคะมาสอบถามเส้นทางกันได้ถ้าเกิดมาไม่ถูกเนาะ
ครับผมได้ครับได้
แต่ว่าเส้นทางน่าจะหาไม่ยากนะคะ
ครับผมครับ
โอ้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยค่ะ
ครับผม